ภัตตาคารใหม่ฟ้า เสิร์ฟความอร่อยทั้งไทยและจีน มีห้อง วี ไอ พี ส่วนตัวและพื้นที่สำหรับจัดเลี้ยงเป็นหมู่คณะ ภัตตาคารใหม่ฟ้า อร่อยในราคาคนไทย
ต้นตำรับพระพุทธฉายที่อยู่ที่สระบุรีเขาจำลองจากนี่ไปว่าอยู่ที่ท่าผา พระพุทธฉายที่สระบุรี ประวัติคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเขาดูดูพระพุทธรูปองค์ศักดิ์สิทธิ์ข้างในคือพระพุทธรูป บุษราคัมครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัส เป็นวัดที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยา ถึงสร้างกรุงธนบุรีเกิดจากที่นี่เหรอ
เออที่นี่จึงได้ชื่อว่าเขตภาษีเจริญ เก็บภาษีไปสร้างความเจริญเนี่ย
อ๋อ
เออ แต่สมัยสมัยก่อนจริงๆเขาเรียกว่าฝั่งธน
ครับ ครับ
ฝั่งโน้นฝั่งพระนคร ฝั่งนี้ฝั่งธน
ครับ ครับ
แต่ทีหลังเนี่ยมาเป็นเขต เขตก็เลยเขตภาษีเจริญ
อื
เก็บภาษีเริ่มเก็บภาษีที่นี่ครั้งแรกของประเทศไทย
ม อ๋อ นิวยอร์กซิตี้เลยตรงนี้ถ้าจริงๆน่าจะเป็นแบบนั้นระดมทุนครั้งแรกที่นี่
เพราะฝั่งโน้น
สร้างเมืองที่นี่
พระเจ้าตากนะ
ครับ
ฝั่งโน้นเป็นวังพระเจ้าตากวังเก่า
สมัยก่อนเป็นวังเก่าเหรอวัดท่าพระเนี่ยเหรอเขตวัดท่าพระนี่เหรอเป็นวังเก่าหมดเลย
หมดแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่วัดอรุณเหรอครับผมนึกว่าวัด
ชายคลองก็เป็นบ้านข้าหลวงไง
ครับ
แต่นี่พอบ้านข้าหลวงหมดก็เลยเป็นคลองบางหลวง
อ๋อ
แต่ก่อนนี้เรียกกันคลองบ้านข้าหลวง
ครับคลองบ้านข้าหลวง
บ้านข้าหลวง นี่ข้าหลวงหมดแล้ว
ครับ
บางหลวงแล้วเป็นบาง
เนี่ยมาได้ฟัง story จริงๆจากที่นี่เลยพี่พี่เล่ายังไม่ได้ครึ่งเพราะว่า
เนี่ย เนี่ยมันเปลี่ยน
พี่มาอยู่ที่สามสิบปี <laughs> หลวงพ่อน่าจะอยู่ที่นี่เกินหกสิบ
หลวงพ่อแกอยู่นี่นาน
อ่าหรือว่าอาจจะเจ็ดสิบ เหยียบกลับเลยพ่อวันนี่วัดปากน้ำภาษีเจริญเห็นไหมพระองค์โต แล้วคุณโตผมก็ที่ล็อกเก็ตที่ตามีไง ต้นตำรับพระปิดตาที่มูลค่าหลักล้านของเมืองไทยครับ วัดบางขุนเทียนใน
อ๋อนั่นอยู่ในกลาง
มันมีนอกมีในมีกลางอีกนะ
ผมอยู่บางขุนเทียนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
คนบางขุนเทียนหรือเปล่า
อยู่บางบอนครับ แล้วไป
โบกมือด้วยโบกมือด้วย ไปนะ เฮ้ยเรียกว่าต่างชาติไปด้วยนะ ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยเดี๋ยวกลางคืนมาอีกรอบก็ได้ ถ้าเป็นไฟแบบนี้เหมือนอยู่บางจีนเลยเห็นไหม จริงๆถ้า วัดราชโอรส วัดราชโอรสใช่ ตอนนี้เราขึ้นท่าท่าเรือที่วัดขุนจันทร์
ไปไหนพี่
ผมถามแล้วก็จะไปตลาด
ใช่ ใช่ เจ้าวาดคนคนไม่สอดเจ้าวาดที่นี่เป็นคนไม่สอด อ่า เป็นพระเป็นพระที่เก่งพระเกจิที่เก่งมากๆพัฒนาวัดสวยงามเลย
เราลงเพื่อจะไปกินอะไรนะพี่มีร้านอะไรนะ
เดี๋ยวเราจะไปกินกุยช่ายตลาดพลูกันนะและขนมหวานตลาดพลูแล้วก็หมี่กรอบรอห้า เราเดินตามตอกออกตามประตูนะเพราะเราไม่ออกถนนใหญ่เพราะเราจะเดินตามตอกเล็กไปเดี๋ยวป้าจะได้ไปเห็นโรงฆ่าสัตว์ไก่ฆ่าไก่สมัยก่อนตลาดพลูอะโรงฆ่าไก่อ่ะเคยเห็นยังโรงฆ่าสัตว์อ่ะสมัยก่อนอ่ะ ข้างหน้าข้างหน้าเดี๋ยวพาไปอ่านะ ไม่ใช่เสี่ยวเออร์นะเสี่ยวซิตี้ใช่ไหม
เลยนะ ให้เหลือกินเหลือใช้เออ อย่างดังๆอย่างนี้นะ โอ้ย วาสนากำลังดีนี่เอ้า ตัวไม่ต้องกลัวเลย ใจเงินให้มีความสุขใจเงินให้มีความสุข
ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ อืม พระพุทธมห เนี่ยอ่านประวัติอ่านประวัติอ่านประวัติร้าน ทำไมเขาได้มิชลิน แล้วก็น้ำเปล่าสี่แก้วห้าแก้ว เมื่อกี้เด็กกินอะไรกันอยู่ที่ ได้มาเดินที่นี่ตอนอายุเท่าไหร่
โอ้ยตอนนั้นอายุสิบขวบแล้ว
สิบขวบก็มาตลาดพลูแล้วเหรอ
อ่า
เหรอ
เอามาขายของ
เอาอะไรมาขายเอาอะไรมาขาย
เอาแป้งทองเหลืองมาขาย
แป้งทองเหลืองมาขาย
ครับ
อายุสิบขวบขายแป้งทองเหลืองแล้วเหรอ
ครับ
เป็นเท่าแก่แล้วเหรอ
เปล่าเป็นลูกจ้าง
<laughs> นู่นเศรษฐีคนนั้นเลี้ยง นี่กาแฟสุริยา
ชาเย็นสอง ชาเย็น อะไร ไอ้ไอ้เนี่ยมันกินชาเย็นชา
แดงมะนาวโซดา เอาแดงเอาแดงเอาแดงโทษทีไม่เกี่ยวเลย อร่อยจริง ไม่ใส่ห้าบาท
ขอบคุณค่ะ
ที่เราถามข้าวหมูแดงอร่อยอร่อยเจ้านี้ แต่ว่าวันนี้ไม่ขาย ไปก่อน น้องครับเอาชิ้นหนึ่งครับ
เอาอะไรครับ
ตอกไข่แล้วผักกาดผัดไข่ ลองชิมดูครับอร่อยนะ เอมากินกับใคร แมลงทอด โอ้ เอาไหมกินไหม